ลิซ่า blackpink ปล่อยรูปอีกเซตสุดเซ็กซี่ แฟนคลับทั่วโลกกรี๊ดสนั่นผ่านพ้นไปแล้วครับกับกระแสความร้อนแรงของลิซ่า blackpink ที่ขึ้นโชว์ที่คาบาเล่ Crazy Horse Paris ก็ยังคงไม่แผ่วลงง่ายๆครับแม้การแสดงนั้นจะจบลงไปแล้ว จน แฮชแท็ก lisa x crazy horse paris ก็ยังขึ้นเทรนด์ทั่วโลก แน่นอนครับว่าต้องมีทั้งคนที่ชื่นชอบ และไม่ชอบร่วมวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นตั้งแต่ก่อนวันแสดงจนกระทั่งแสดงจบ จนกระแสลามไปถึงคนใกล้ตัวอย่างคุณแม่ลิซ่าถึงขั้นเธอนั้นต้องปิดอินสตาแกรมส่วนตัวไปเลยคาดว่าน่าจะโดนคอมเมนต์ไม่ดีจากแอนตี้แฟนและหลังจากนั้นไม่นานครับเธอก็กลับมาเปิด ไอ จี ใหม่ ซึ่งลิซ่าเองเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพสุดเซ็กซี่บนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเองพร้อมกับแคปชั่นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากขอบคุณที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเรียกใช้ฉันได้เสมอหากคุณต้องการคนล่าสุดลิซ่าก็ได้ปล่อยภาพชุดที่สองบนบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอซึ่งเป็นภาพสุดเซ็กซี่ต่อจากเซตแรกที่ปล่อยออกมาทำให้แฟนคลับทั่วโลกนั้นถึงกับทนไม่ไหวกรี๊ดกันอย่างต่อเนื่องและก็หวังว่าลิซ่านั้นจะปล่อยภาพเซ็กซี่ออกมาอีก
I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.
ลิซ่าปังอีกลือเตรียมลงทุนกับแบรนด์หรูธุรกิจครอบครัวเฟเดริกอาร์โนลิซ่าลลิษามโนบาลนะครับเธอก็ยังคงเดินหน้าสร้างปรากฏการณ์ในแง่ต่างๆไม่ยอมหยุดล่าสุดหลังเป็นศิลปิน K-Pop ครับที่ครองสถิติกินเนสเวิลด์เรคคอร์ดมากที่สุดและก็เป็น K-Pop คนแรกที่ได้แสดงโชว์ในคาบาเล่ที่โรงละคร Crazy Horse Paris ซึ่งก็เป็นบทพิสูจน์ว่าลิซ่าก็ได้กลายเป็นที่ยอมรับของคนในวงการจากทั่วโลกและเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งทศวรรษนี้และก็ยังมีรายงานข่าวดีๆครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกว่าลิซ่า blackpink เตรียมตัวเปิดแบรนด์แฟชั่นสุดหรูครับโดยร่วมมือกับ แอล วี เอ็ม เอช ธุรกิจครอบครัวของเฟเดริกอาร์โนนักธุรกิจหนุ่มชื่อดังที่มีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ด้วยกันเรียกได้ว่าในแง่ของธุรกิจนั้นลิซ่ากำลังเดินตามรอยแบรนด์เฟนตี้ของริฮาน่าด้วยถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงครับเรียกว่าเธอเตรียมตัวปังทุกช่องทางจริงๆ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what